มาม่าผัดขี้เมา สปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะ อันนี้ทูน่าลงไปแล้วเนาะแต่ยายจ๋าใช้ซอสผัดกะเพราเลยนะคะที่ทำไว้เนาะ ซอสสำเร็จผัดกะเพราแบบแซ่บๆเลย ดัดแปลงนะคะผักหลังบ้านคะน้ายอดฟัก แมว เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ นี่ ใส่กุ้งลงไป ใส่น้ำมันหอยปรุงน้ำตาลปรุงรสดีเรียบร้อย พอกุ้งสุกแล้วเราก็จะเอา เส้นสปาเกตตี้ลงไปคลุกเลยนะคะ ผักสดๆจากสวน หอมกลิ่นกะเพราขึ้นมายั่วๆจากซอสผัดกะเพราที่ทำไว้ เมนูฝรั่งเย็นนี้นะคะเนี่ย แบบแซ่บเลย ชิมแล้วแบบแซ่บเผ็ดจี๊ดเลย ฝรั่งตายไหม ฝรั่งสู้ไหวไหมมาดูกันนะคะ ลงไปเลย มันต้องใช้ส้อมนะคะสปาเกตตี้ต้มพักหนึ่งแล้วเนาะ ไม่ได้ต้มแล้วผัดเลยเพราะว่าฝรั่งเพิ่งมา อยากให้กินร้อนๆผัดเสร็จแล้วได้กินเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ฝรั่งน้อยก็อิ่มไปแล้วเนาะ พี่น้องขา ผัวฝรั่งเมียไทย กินของแซ่บๆ ทูน่าหนักๆหนึ่งกระป๋องนะคะ กุ้งยั่วๆตัวใหญ่ๆ ผ่อนไฟนิดๆเริ่มแห้งเจียม นะเดี๋ยวเรามาชิมกันสักนิด แล้วเราจะได้เติมอีกไหมเพราะรสชาติเมื่อกี้เข้มข้นอยู่ใส่เส้นอาจจะจืดลงนิดนึงเนาะ บอกเลยได้ใจ ฝรั่งตายแน่ บีบด้วยมะนาวตามลงไปนะคะ ปรุงรสชาติให้ฝรั่งบ้านนี้ต้องแบบ พร้อมเสร็จเลย กินอย่างเดียว แต่เผ็ดมาก เผ็ดมากพี่น้องคะ ยายจ๋าทำร้ายฝรั่งอีกแล้ว เจอแบบแซ่บถึงใจเลยอ่ะ ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้ว ต้องหาผักแก้มไหมเนี่ย เพราะว่ารสชาติเข้มข้นเหลือเกิน กุ้งตัวใหญ่ๆ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาเมนูฝรั่งเย็นนี้ก็เรียบร้อยจ้าพี่น้องขา นี่เลย